สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้สนใจใฝ่ธรรม หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะครับไม่ได้ออกมาพูดคุยเรื่อง ธรรมะธัมโมโง่ กันอยู่ได้นะครับ ทั้ง ภารกิจการงานที่มากทั้งๆที่ผมถือว่าภารกิจเรื่องธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะเป็นผู้รับใช้ ถวาย เดินตามรอย พระบาทของพระองค์ท่านด้านหนึ่งก็เพราะได้ทบทวน ตัวเองไอ้สิ่งที่ เรียกว่าทบทวนตัวเองเนี่ยก็เพื่อทบทวนการไม่มีตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สภาวะทางความคิด ตอนที่เดินหน้าทบทวนการไม่มีตัวเองนะครับ มันเป็นสภาวะความคิดที่จะต้อง เรียกว่าไตร่ตรองอยู่ตลอดเวลาทุกวินาที เมื่อมี สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย เข้ามากระทบที่ผมเรียนแบบนี้นะครับก็เพราะอยากจะเรียนท่านผู้ชมที่สนใจใฝ่ธรรมและก็ตอกย้ำลงไปว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับเป็นบรมครู เป็นผู้มาสั่งสอนเป็นตำแหน่งแห่งหน ที่คนที่อยากเป็นพระพุทธเจ้านะครับต้องอาสาสมัครต้องปราตัวต้องอธิษฐาน คือต้องเสียสละอย่างยิ่งใหญ่แล้วต้องใช้ความอดทนเพียรพยายามมากมายเป็นล้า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 นชาติท่านผู้ชมลองคิดเถอะครับเราเกิดมาชาตินึง นะครับโอ้โหมันเหนื่อยยากแสนเข็ญขนาดไหนทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยนะครับ เพื่อจะมาบอกอะไรกับเราไอ้นี่ต้อง ชัดเจนครับพระองค์ท่านต้องการมาบอกว่าไอ้สิ่งที่ดำรงและเห็นและเป็นอยู่เนี่ยที่เราเรียกว่าตัวเราเนี่ยนะมันเป็นสภาวะหนึ่ง ตามธรรมชาติของมันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเมื่อจิตนะครับมาสันดาปกับสิ่งที่เรียกว่าวัตถุที่ก่อรูปเป็นรูปเป็นร่างเราเนี่ยนะฮะ เรียกภาษากันง่ายว่าดินน้ำลมไฟ พระองค์ท่านต้องการ มาบอกตรงนี้และบอกว่าการที่มาก่อรูปเกิดเป็นเราเนี่ยนะอันนี้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยดีโขนะ ดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่ากว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญพระองค์ท่านก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่กลางมหาสมุทร100 ปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งและครั้ง ที่ได้โผล่ขึ้นมาอยู่ในแอกหรือเรียกห่วงยางอะไรก็ได้นะนั่นคือโอกาสในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ของ ชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายโอ้ยากมากท่านผู้ชมลองนึกภาพเลย ว่ามหาสมุทรกว้างไกลขนาดไหนและเต่าตาบอดไม่รู้ว่าแอกอยู่ตรงไหนต้องโผล่ โผล่โผล่ไปเรื่อยแล้วกว่าจะได้มีโอกาสนี่เกิดเป็นมนุษย์ ไม่ต้องหนักหรอกครับถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก พระองค์ท่านจึงบอกว่าอย่าไปยึดติดที่ความเป็นร่างกายแล้วก็เรียกว่าตัวตนของเราอยู่เนี่ยอย่าไปยึดติดมัน มันมีขึ้นจริงมันอุบัติขึ้นจริงแต่มันไม่ได้เป็นตัวเราไอ้สิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวเราเป็นความรู้สึกกระบวนการการทำงานของจิตที่ทำให้เกิดอุปทานเป็นความคิดเช่นนี้ขึ้นอันนี้ เป็นคำสอนที่แท้จริงและพระองค์ท่านก็สอนต่อว่าก็ต้องไปให้พ้นภาษาที่พูดกันมาคือมรรคมีองค์แปดแต่แท้จริงก็คือการบริหารจิต ที่มีอุปทานและไปยึดความเป็นตัวเราให้หลุดพ้นเสีย ด้วยการบริหาร จิตหรือภาษาพระเรียกกันว่าการวิปัสสนากรรมฐานแต่ปัจจุบันทุกวัน เรากลับมุ่งเน้นเป็นเรื่องสมาธิความจริงครูบาอาจารย์ท่านก็สอนว่าสมาธิการฝึกเนี่ยมันมีสองแบบนะคือแบบสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็ฝึกให้สงบ นะใจเงียบๆวิปัสสนาก็คือการไตร่ตรองหาความจริงเพราะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ ต้องใช้ปัญญา ในการพิจารณา การใช้ปัญญาในการพิจารณาก็นั่นไม่ได้จะหมายถึงการไปนั่งหลับตาและทำให้สงบมันน่าจะหมายถึงการไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นและมากระทบผ่านตาหูจมูกลิ้น กายใจของเราว่าหลังจากกระทบแล้วเนี่ยมันทำให้เราเกิดอารมณ์นำพาไปสู่ความคิดและก็ ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตดังนั้นในภาษาของการวิปัสสนาในทางปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์สอนสายขององค์หลวงปู่มั่นนะครับสายพระวัดป่า ก็คือ ให้รู้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบและการรู้นั้นนะครับ ถ้ายิ่งลงลึกไป ไม่ใช่การที่ตัวเรารู้เป็นเรื่องที่กระบวนการการทำงานของจิตที่มันทำงานของมันไประหว่างมันทำงานในการปรุงแต่งเป็นกิเลสด้านหนึ่งก็ฝึกฝนให้มันเกิดอัตโนมัติในการรู้ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามของ การปรุงแต่งให้เป็นกิเลส ด้านนี้ก็คือการ ที่เรียกว่าสตินั่นเองนะครับผมก็เฝ้า ใคร่ครวญทบทวนอยู่ตลอดเวลานะครับ และความหมายที่จะต้องทบทวนเหล่านี้ก็คือการเบื่อหน่าย ในการ เวียนว่ายตายเกิด นะครับเอาตอนชาตินี้ที่เป็นคนคือดูเหมือนจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยนะ แต่เราเมื่อได้ทบทวนตัวเองก็จริงๆเราก็จะเห็นชัดเจนเลยครับว่า เฮ้ยมันไม่ได้มีความสุขนะมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวมีเสื้อผ้าดีๆใส่มีรถใส่มีบ้านดีๆอยู่มีครอบครัวมีลูกมีเต้าท้ายที่สุด ก็ไม่เหลืออะไร เมื่อถึง เวลาที่เรียกว่าความตาย และช่วงที่เงียบไปนะผมมีคนที่ใกล้ชิดสนมเนี่ยตายเยอะมาก นะครับก็ทำให้ทบทวนวันนี้ก็มาคุย เอากันแบบสบายๆสำหรับท่านที่มีจิตใจใฝ่ธรรมนะครับทบทวนเพื่อให้รู้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนอะไรเราไม่ได้สอนให้เรายึดติดกับตัวตน ทำอะไรนะครับที่นำพาไปสู่ความเป็นตัวตนทำบุญอยากได้บุญไอ้นั่นติดตัวตนเพราะคุณมีตัวตนนะครับทำโน่นทำนี่นะเพราะอยากได้นั่นได้นี่ ก็แสดงคุณมีตัวตนความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน บังเกิดขึ้นมันเป็นเพียงแค่สิ่งรู้ของจิตสิ่งรู้ของจิตก็คือก็รู้ๆไป มันดำรงสภาวะของมันอยู่เช่นนั้นถึงเวลามันก็แตกดับย่อยสลายไปตามสภาวะของมัน ไม่มีอะไร จีรังจริงจังแม้แต่ตัวเราเองนะครับก็สบายๆกันในวันพระนี้นะครับอนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านสวัสดีครับ